ครับพ่อแม่พี่น้องแล้วก็เพื่อนๆทุกคนนะครับเด้อมาพ้อกันอีกแล้วทางช่องวิมลเพื่อนคนทำเกษตร สำหรับท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเด้อเพื่อได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ ก็สำหรับคลิปนี้มื้อนี้เด้อพี่น้องเด้อพามาชมงัวพี่น้อง เอาลูกตัวไหนนี่
ใช่บักคันว่านั่นเด้แม่มันก็ได้
บัก ใส่
นี่เด้
โอ้ อันนี้งัวสาวบ่นี่
เออสาวเบิดเลย
โอ
นั่นล่ะตัว้มันจวดว่าหันนี่
ใส่
ตัวน้ำตัวนั่นเราตัวแดงนั่นเรา
นี่ตัวใหญ่ๆไหม
เอากันแม่มันใหญ่แม่สาเหตุมันกระจายอีขาวนั่นเด้อ
อันนี้บักเทิกบ่นี่
เออบักเทือกนี่ล่ะสิออกนะ
โอ
นี่ปล่อยอ้อก
อันแม่นี่เด้แม่สาว
แม่สาวคือการขึ้นแล้วเทื่อนึงเลย
ยังบ่เป็นสัตว์อยู่ เอาแม่ใหญ่ไปตกใส่แม่ใหญ่มัน
ไอ้เลือดเด้มาเอาเนี่ยงัวขาวตัวนั้นแม่ขาวนะเฮ้ยแม่คน
โอ้ อันนี้ก็เป็นโรคคือกันเนาะ
เป็นแต่ว่ามันหัน วุบวุบบัวอีเวิร์ดกับอีแม่ก็เก่งเด้อเฮ้ย
บ่
ยาบันทนนะนะเว้ยจักยายังเนี่ยแล้วตำเข้าไป
โอ้ยาต่ำใช่เลย
แต่เขาสีดเนี่ยก็ไข่
แข้งขามันดีอยู่ อันแม่นี่ลูกแม่ขาวนั่นบ่
เอออีใหญ่นี่ลูกอีขาวนั่นแหละ
โอ้
ที่เอาลงอัน
มันให้ลูกดีเนาะ
ให้ลูกดี
มีแต่ตัวงามลูกมันไหม มันได้ยักลูกเลยนี่
บักโลดเอาไปตัวหนึ่งสองตัวสามนะเฮ้ย
มันเป็นงัวปีละลูกบ่ฮึ
โอ้ยบอกบักหมอมันเลย
โอ้ปีละลูกเลย
เออบ่พลาดจักเทื่อพลาดปีเดียวที่บักทักเกี่ยวหญ้าอันที่เขาเอายาคายาสีดมาเฮ้ย
โอ้งัวใหญ่ไม่ได้ลูกปีละลูกไหม ปาดแม่สาวนี่ก็ได้
ห่วยตอนมันร้อนโลกว่าฮามาน่ะเขาให้50,000ได้อเฮ้ยอีแดงนี่
แม่นี่บ่
บ่แม่พุ่น
โอ้แม่นั่น
เออแม่น่ะมันได้ก้อนนะเฮ้ยมันได้
ช่วงนี้โลกมามันลดราคามัน drop ลงแล้วเนาะ
เออ ก็คือว่าจะว่ามันหันบ่ได้ขายดอกรถขายแม่มันหนีจำได้บ่ที่ไอ้เลือดมาเอาอีแดงน่ะ
โอ้
คือดอกว่าอีแดง
เห็น
เออนั่นละแม่ใหญ่ๆน่ะ
นี่แม่มันบ่นี่ โอ้ตัวนั้นลูกตัวนั้นนะ
เออมันลูกตัวนั้น
ลูกเล่
อันนั้นว่ามันคนละอันอันนั้น
มันออกเล่บ่นี่
ออกแล้วตัวนี้เฮ้ยตัวก้อนนี่บ่ออกได้กูขายหัวกูตัวนี้
บ่ มันคนละแนวกันบ่
เออคนละแนวบ่เกี่ยวกันเลยตัวนี้นะลูกสาวเขาเอามาให้เลี้ยง
โอ้ คนละแนวเนาะ
เอามาใจหน่อยๆเลยซ้ำกินนมอยู่นั่นล่ะ
ที่เรียกนะ
เออผูกข้อมาแม่มันป่วย
มันเป็นงัวเล่เนาะ
เออมันบ่มีบานี้มาออกว่าหันนี่มันออกมามันได้กูขาย30,000
ใหญ่บ่ลูกมัน
เลี้ยง6 เดือนเศร้ากว่ามื้อ ตัวแรกนะเฮ้ยนี่ตัวสองบาทมันมาออกเล่บาทนี่
โอ้ นมมันดีอยู่สมเล่มันก็ออกเล่ตัว
บ่แล้วสมบามันเด้
เอ้าสมประมาณคือสิออกเล่ซั่น
เอาคนก็ออกแม่มันนะแม่
โอ้ติดแม่มัน
เออ 1,500พุ่นเด้อสม
โอ้เลือดแม่มันเนาะ
งวดก่อนออกบามันอยู่
แม่นี่แม่กลมอุดหลุดปานหมู มันได้กินหัวอาหารบ่นี่
บ่ มีแต่ห้ำ กากน้ำตาลธรรมดา เกลือซุมื้อ
เอา มันคืออ้วนแท้
บ่อ้วนเด้เฮ้ย ตามที่จริงตัวนั้นนั่น ตัวนั้นนั่นใหญ่กว่าตัวนี้หลายเด้
โอ้ ต้องอ้วน
ตัวนั้นละโซ่ เข้าใจบ่ บาดนี้ตัวนี้บ่โซ่ตัวเดียวนี่เฮ้ย งัวน่ะ
ตัวนี้สมบูรณ์แม่นบ่
เออ ตัวนี้รถมาแซง เห็นบ่บาดนี้ โอ้ มันใหญ่ตอนโซ่นะ หมอนี่จังมาโซ่สุดท้ายหมูนี่ บักคันว่านี่
อ้วนดีอยู่ซั่น บักนี้ลูกตัวใดบักนี้
นั่นละ
โอ้ ลูกแม่นั่นเนาะ โอ้ แม่นี่บ่เปิดบ่แม่นี่ แม่แดงๆ นี่แม่
เฮ้ย ไอ้เลือดเอาไปนะ แม่มันนะ แม่อีแดงนี่ ที่ไอ้เลือดมาเอาน่ะ เที่ยวมาเบิ่งดูๆ นั่น
มันเป็นงัวเนื้อ เนื้อคักๆ เนาะ
โอ้ มันกินหญ้าดีแท้เด้อ แต่ว่า โอ้ มันก็เบิ่งการเลี้ยงโลด สมเป็นตาใหญ่บ่เอาตัดหญ้า
เนาะ
ภาคหลังมานี่บ่ได้เอาออกคอกเด้อเฮ้ย เพราะว่างัวป่วยหรือบ่เอาออก มีแต่ตัดให้กินอย่างเดียว บังเอิญหญ้าปีนี้ก็บ่อึดเนาะเฮ้ย
หญ้ามันหลายอยู่ปีนี้
ปีว่าหั่นนี่โอ้ย หน้ามึงน่ะบ่มีผู้ไปเอา มีแต่กูเอาเบิด
ไผล่ะตัดหญ้าให้มันนี่ ฮะ
เทื่อเดียวก็บ่ได้ไปหน้าตัวปีนี้น่ะ
บ่ ไผล่ะตัดหญ้า
เฮาก็ตัดซอยอีแม่เดียวเฮ้ย น้องชายล่ะบ่อยู่เนาะ ไปน้องไผเฮาเด้อเฮ้ย
บ่
บ่ได้เฮ็ดก็ได้เฮ็ดกับลูกสาวมันก็ใหญ่เบิดแล้วเด้อเฮ้ย
โอ้ คอกก็เทคอนกรีตเนาะ
บ่ คอกบ่คักบ่ได้เด้อเฮ้ย เฮาได้เฮ็ดให้เบิดซุอย่างเลย
โอ้ คอก
เฮามีแต่เฮาเลย
คอกสะอาดดีอยู่ คอก
เทพื้นเทหยังแล้วก็ไม่ ตอนมันโซ่น่ะก็เลยมาเฮ็ดต่อเถิบออกมาแล้วมาเฮ็ดคอกดินนำนะเฮ้ย อาศัยว่ายามมันออกก็ให้มันมาออกอยู่พี้จังซี่นะ
คอกมันก็เกลี้ยงดี ขี้ฝุ่นก็มี แยกออกต่างหาก มันให้ลูกดีเนาะ งัวเนาะ
ปีละตัว
ออกปีละ
ปีเดียวที่มันไปกินยาฆ่า
บ่ งัวใหญ่ๆ จังซี่มันน่าสิบ่ให้ลูกถี่ปานนี้แหม
แม่นเฮ้ย
เนาะ มันต้อง
แต่ว่ามันก็บ่พลาดจังได๋เด้อ นี่เด้ ตัวที่สี่ได้เฮ้ย บาดนี้ นี่
นี่บ่
เออ อีเมษาน่ะบักโลดเอาไปแล้ว มันออกใส่บักพรศักดิ์มาน่ะ สิจำได้บ่
นมติ่งเนาะ
บาดนี้พอดีบักพรศักดิ์มาก็มันก็ออกแม่นบ่
นี่นม เออ
ตั้งชื่อมันเมษา
โอ้
บาดนี้พอดีขวบจากเมษามาก็มาฮอดเมษาอีกก็ขายบักโลด 33,000 เฮ้ย ก็เลยเอานำมัน 30,000 เขาบ่ฮู้เด้ว่าอีแม่ขาย ถ้าแม่นขายผู้อื่นเฮานำไปเอาเด้ งัวตัวนั้นเฮาก็มักคือกันเฮ้ย
ยังบ่
คือแม่มันแม่ ยังแล้วอยู่
ยัง ยัง
สมแล้ว
โอ้ บ่ยุบเนาะ
บ่ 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 สมบักโจ้ บักโจ้เป็นผู้เอามาให้ที่แรกๆ เลยเด้
มันมีท้องบ่นี่ มีลูกบ่นี่
โอ้ย มันก็สิคลอดแล้วเฮ้ย
ใกล้แล้วเนาะ
พร้อมแล้ว ว่าง่ายๆ จ่อแล้วล่ะ จังประมาณ เจ้าแม่นเดือนไหนเฮาก็บ่จักนำ
ตัวแม่นี่บ่มีตัวขายเนาะ
บ่เฮ้ย เพราะว่ามันเหลือ เอาแต่บักเถิกแล้วออกได้
มาขายแต่ซุมเถิก ซุมแม่บ่ขาย งามพี่น้อง งาม มีแต่ตัวงามเลย งัวใหญ่ให้ลูกถี่แม่ ปกติงัวใหญ่ปานมันบ่ได้ให้ลูกอันถี่ปานนี้เนาะ มันต้อง
บ่ บ่ บ่
2-3 ปี สองตัวเนาะ
คนก็สมจนเมื่อยก็บ่ได้ก็มี
สมยากพร้อม งัวจิ้มน้อยๆ จังซี่
เอ้า
เป็นงัวเนื้อ
บักโลดนั่นได้สี่ตัว มีแต่เถิกเบิด
เนาะ
สมแพงๆ เด้บักโลดสม ราคาอยู่เวิ้นสมเท่าใดเฮ้ย 500 เด้ อันใดตัวแม่น่ะ
โอ้
บักโลดสมกับเฮานั่นสม 1,500
มันบ่มักราคาแพงเนาะ
อีหยังเขาเอิ้นอีหยังอัน เอกเอกนี่นะ อีหยังเฮ้ย ชื่ออัน
ซุปเปอร์เอ็กซ์บ่
เออ งัวน่ะแม่ ชื่องัวพันธุ์น่ะ ชื่อน้ำเชื้อมันน่ะนะ ลูกเขยเฮาหั่นละ เอามาสมมาหั่นนี่ก็ได้ 1,500 สองเทื่อแล้ว 1,500 มันน่ะบ่ได้ตัวแม่
ได้แต่ตัวเถิก
เออ เขาหันมีแต่ว่าตัวเถิกละพอมันได้ขายไว้ เฮาก็อยากให้มันได้ตัวแม่ พัดสิมีสองแม่เด้ แม่นบ่เฮ้ยบาดนี้
เออ อันใดแม่มันก็ได้ไปต่อแนวมันนี่แหล้ว เฮ็ดพันธุ์ต่อนี่แหล้ว
เพราะว่าเฮาก็คือว่าบ่ซื้อเพิ่มมันน่าเฮ้ย อันใดตัวแม่ก็เลี้ยง
เออ
เอาแม่มันเอา
งัวแบบนั้นมันเลี้ยงง่ายเนี่ย
มันฮู้เด้อ ตัวนี้ก่อนสิได้เอาไว้น่ะ
บ่ พุ้นน่ะ
บ่คือตัวไอ้เลิศเอาไปเด้
แม่บักใหญ่หนึ่ง
ตัวไอ้เลิศเอาไปแล้วมันอยากเป็นตาชั่ง
นี่ลูกสาวมันพี่น้อง ลูกหลานมัน ลูกมัน มีแต่แม่ใหญ่ๆ ไซส์ใหญ่พี่น้อง มันบ่ได้ไซส์น้อยเด้ งัวปีกว่า 2 ปี ตัวใหญ่ๆ โอ้ย มันใหญ่อีหลีพี่น้อง ใหญ่จนเบิดใหญ่พุ้นแหล้ว งัวพันธุ์ดี มันพันธุ์มันดี มันเลยส่งลูกมัน ส่งลูกน้ำนมมันก็ดีพี่น้อง ลูกออกมาตัวใดมีแต่ตัวใหญ่ๆ นี่ มีแต่ตัวเป็นตาเลี้ยงพี่น้อง เนื้อหนังมันหลาย เห็นไหมพี่น้องเด้อ หันจากซื้องัวไปเลี้ยง หาพันธุ์จังซี่พี่น้อง บ่ต้องเลี้ยงหลาย เลี้ยงโตสองโตหั่นก็คุ้มแล้ว ก็สำหรับคลิปนี้มื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อครับเด้อ คลิปหน้าจั่งพ้อกันใหม่ ก็สำหรับคลิปนี้มื้อนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้ ขอบคุณหลายๆ สวัสดีครับ